วันนี้แนะนำตลาดนัด สามแยกทางเข้าอำเภอสวีนะครับ700 เมตรนะครับติดถนนสายเอเชียเจอสับปะรดโอ้โห ลูกโตครับนี่ป้ายบอก ที่ว่าการอำเภอสวีเข้าไป700 เมตรครับ ติดถนนสายเอเชียมีตลาดนัดอยู่นี่ โอ้โหนี่ลานจอดรถนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับนัดนี้ไม่รู้มีกี่วันนะ อาจจะ วันนี้เอาวันจันทร์ก่อนเพราะว่าถ่ายตลาดนัดไม่แน่นเนาะ นี่เดินไปทางนี้ นี่ มาดูบรรยากาศ ทางเข้า เอา ตากล้องถือให้หน่อย ถือให้หน่อย โอเคครับไปเราไปเที่ยวตลาดกัน ตลาดนัดสวี วันนี้วันจันทร์ครับ นี่บรรยากาศ นี่มาดู เดินเรื่องเพลงหลัก โอ้โห เอาเฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อยสวยจัง ชื่อร้านนะฮะเอาเฮ้ยโอ้โหเสียดายมีเพลงด้วยนะท่านผู้ชม จะทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้ ของกินเยอะแยะเลยนี่ไก่ทอด อ๋อไก่ทอดไก่ทอด
ยิ้มน้อยไปน้อยไปน้อยผมก็จะเอาไปออกทีวีไปน้อยยิ้มน้อย
ถ้าอยากจะรวยก็ร้านนี้เลยรวยแน่ๆร้านนี้
มาจากไหนสวยจังเลย
ไปเดินไปฝั่งนู้นก่อน
เท่ไหมเท่เท่
อันนี้ข้าวแกงปักใต้บ้านเรานะ สวีนี่ก็ เขตชุมพรเลยนะครับ ตลาดอยู่ติดกับ โอ้ของกินเยอะแยะเลย เดินเที่ยวตลาด แนะนำนะวันจันทร์นะวันจันทร์ ถามพี่ว่าคำตลาดนี่วันไหนมาวันจันทร์และวันไหนล่ะ
วันจันทร์วันศุกร์ค่ะ
วันจันทร์คนไม่เยอะ แต่ว่าวันพุธคนเยอะเราว่าเคยมาขายเร็วตลาดนี้มันใหญ่แต่เต็ม โอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูแผงอื่นขอบคุณนะพี่นะ ที่อยู่ติดถนนสายเอเชียนะครับ โอ้โหโซนนี่น้อยมากเลยนะวันนี้วันจันทร์ เดินข้ามนี้ ยากะปิ
มีกะปิค่ะอร่อยนะคะกะปินี่อร่อยนะคะ
ลูกต้อลูกต้อ ลูกต้อลูกเมี่ยง ต้อลูกเมี่ยง
ใบเหลียง
ขนมไทยครับ วันจันทร์สรุปว่าวันจันทร์เนี่ยแม่ค้า รู้ไหมดอกอะไร ดอกขี้เหล็ก ดอกขี้เหล็ก <laughs> ดอกขี้เหล็ก อันนี้ลูกเนียงลูกเนียง ลูกเลียงนะครับคนใต้เรียกลูกเนียง นี่สตอนะครับสตอ สตอไรนี่สตอข้าวอะสตอไร
ต่อข้าวค่ะ
ต่อข้าวพ่วงกับไรนี่
อันนั้นร้อยนะคะ
พ่วงละ100ครับ ตลาดชวีมีวันไหนได้มั้ง
วัน จันทร์กับวันศุกร์ค่ะ
นี่แม่ค้ายืนยันแหละวันจันทร์กับวันศุกร์ใช่ไหม วันนี้ก็ดีไหม
ก็พอได้ค่ะ
โอเคนะครับใครอยากมานะตลาดสวี จันทร์และศุกร์เย็นแต่วันศุกร์ร้านใหญ่เนาะ ครับผมไปเดินไปเที่ยวต่อครับ เนี่ยดูเนี่ย ถ้าเป็นวันศุกร์นะแม่ค้านะจะอยู่ เต็มลานนี้เลยแม่ค้านะ ฝั่งนู้นก็จะมีลานขายของด้วยไง แต่วันนี้วันจันทร์คนน้อยไป ถือกล้องเอง นี่ร้านบังร้านบัง เงาะไม่ใช่เงาะ ไม่มันไม่ร่นเนื้อ ไม่กล้าไปทักแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้กลัวเขาก็นั่งหลายคน เห็นแล้วเมื่อกี้ ก็เรียกเฮะ ลูกอะไรแล้วนะคนใต้เรียกลูกอะไรแล้วน้องสาวบอกที่ว่าหอเลยที่ว่าใกล้20 บาทที่ว่าเรากินแล้วไม่มีเนื้อร้อนนั้น ก็เรียกหอได้ละลูกเล็กๆอ่ะ ไม่ใช่หอแต่กินแล้วมันไม่มีหรอนเนื้อติดเม็ด เป็นเหาะปลานั้นก็เรียกหออะไรอ่ะ ไม่ใช่ เราจะถ่ายเราเดินมาแล้วขี้เกียจเดินกลับ ก็หอป่านั่นแหละเล็กๆอ่ะ เงาะป่านะครับเมื่อกี้เสียดายนะก็มาทักนะ พ่อค้าตอบไม่ได้ไม่เป็นไรผมตอบให้เขาได้ นี่ผลไม้เต็มเลย นี่เดินรอบตลาดแล้วนะ นี่โหพี่บังสับใหญ่เลย ขอถ่ายที่เขาสับหน่อยดิโอ้โหสับแบบมือฉมังเลยในการสับ
ฉมังครับ
นั่นนะว่าเร็ว เล่ตอนนั้นโอ้โหสับ
ครับ
สุดยอดเลยเสียดายไม่ได้อยู่บ้าน อีเซอร์ไปให้แมว โอเค นี่ฮะตลาดสวีเอาแค่นี้แล้วกันจบคลิปแล้วกัน วันจันทร์ แม่ค้าไม่เยอะ แต่ถ้าวันศุกร์ ร้านค้าเยอะแล้วก็คนเยอะ กดติดตามด้วยนะครับอัปเดตสั้นๆแล้วกันแค่นี้ไปต่อไปตลาดนัดนู่นดีกว่าละเม อยู่ติดถนนเพชรเกษมนะครับนี่ขอโทษถนนสายเอเชีย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวขอพูดนิดนึงก่อนจะจบคลิป ถนนสายเอเชียนะวิ่งจากสี่แยกปฐมพร ล่องใต้นะครับแต่ถ้าจากสี่แยกปฐมพรขึ้นไปข้างบนนะกรุงเทพอ่ะเขาเรียกว่าเพชรเกษมนะชอบผิดและคนก็มาคอมเมนต์ต่อว่า กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ